ล่าสุดคนถามดรมัลลิกาเยอะมากว่าเขาเปิดด่านจริงๆใช่ไหมแล้วก็ดราม่าเรื่องการเปิดด่านดิฉันขออนุญาตสรุป ดิฉันขออนุญาตสรุปเลยนะคะเขายังไม่เปิด สรุปคือยังไม่ได้เปิด สรุปคือยังไม่ได้เปิดเพราะว่ากระทรวงกลาโหมเป็นคนแถลงเมื่อวานนี้ว่ายังไม่ได้เปิดหลังจากที่มีการเปิดประเด็น จาก พลเอกณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็จะเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งซึ่งตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าแกยังจะได้เป็นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าแกนะคะโดนด่าเละเลย รับงานงอกมากงานงอกมากๆนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยอนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจึงไปสั่งการอะไรใครไม่ได้แต่ขณะเดียวกันอนุทินดันปริปากพูดออกมาในวันเดียวกันกับที่พลเอกณัฐพันธ์พูดณัฐพลพูดเมื่อวานนะคะนั่นก็คือพูดว่าอะไร พลคุณอนุทินก็พูดขึ้นมาแพลมนิดเดียวปรากฏว่านักข่าวก็เอาไมค์ไปงัดปากปรากฏอนุทินก็พูดนายกอนุทินก็พูดบอกว่าต่อไปนี้ก็คงจะถึงเวลาในการที่จะมีการเปิดด่านในการที่จะทำมาค้าขายระหว่างกันในเรื่องเกี่ยวกับการค้าชายแดนเพื่อที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจ something like that ประมาณนั้นถึงแม้ว่าแกจะไม่ได้พูดเต็มๆว่าจะต้องมีการเปิดวันนั้นวันนี้จะต้องเปิดแต่แกก็บอกว่าเราจะต้องมีการค้าขายชายแดนกันเท่านั้นแหละระหว่างคำพูดที่ประสานเสียงกันกับนายกอนุทินกับคุณรักษาการรัฐมนตรีช่วยกลาโหมคุณพลเอกณัฐพลก็เลยกลายเป็นเรื่องที่งานงอกค่ะสื่อมวลชนเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆประชาชนชาวจังหวัดทั้งสระแก้วทั้งจังหวัดจันทบุรีตราดทั้งจังหวัดแต่ตะเข็บชายแดนทั้งหมดต่างๆประสานเสียงกันรวมทั้งทหารด้วย ทหารเนี่ยนะคะก็นำโดยดิฉันสังเกตมีสองคนที่ไม่ได้พูดโดยตรงเรื่องนี้แต่ไปพูดในที่ต่างๆและปรากฏว่าสื่อมวลชนเขาก็จับประเด็นมา แม่ทัพกุ้ง พลโทบุญสินซึ่งกำลังประมาณสักสิบกว่าวันอีกสิบเก้าวันยี่สิบวันจะเกษียณแต่ตอนนี้เนี่ยอุ้ย popular vote มาก popular มากไปที่ไหนใครก็กรี๊ดปรากฏว่าเสียงดังฟังชัดมากพูดอะไรมาก็เป็นข่าวไปหมด พลโทแม่ทัพกุ้งเนี่ยเขาก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่อยู่ในตำแหน่งอยู่เขายังไม่ได้เกษียณนะอีกยี่สิบวันถึงจะเกษียณเออนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแม่ทัพกุ้งก็บอกว่าการเปิดด่านนั้นจงระวังเพราะการเปิดด่านนั้น ประชาชนเนี่ยนะคะจะไม่ได้ประโยชน์หรอกอันเนื่องมาจากว่าประชาชนฝั่งเขมรต่างหากจะได้ประโยชน์ทหารเขมรต่างหากจะได้ประโยชน์นะคะแต่ขณะเดียวกันการเปิดด่านมันจะเป็นการ นะคะทำให้ประชาชนชาวไทยคนไทยนั่นแหละที่จะเข้าไปเล่นการพนันเข้าไปเป็นลูกค้าของพวกแก๊งสแกมเมอร์เข้าไปเป็นลูกจ้างสแกมเมอร์แล้วก็เอามาหลอกคนไทยเพราะฉะนั้นการเปิดด่านเนี่ยคิดดูให้ดีนะครับคิดดูให้ดีจากนั้นเนี่ยมีพลเอกอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังมาแรงแซงโค้งซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเกษียณหรือยังชื่อพลพลเอกมนัส มนัสอะไรสักอย่างมนัสจันดีเลยใช่ไหมเป็นเสนาธิการทหารซึ่งอันนี้ก็มาแรงแซงโค้งท้ายเนี่ยปรากฏแกก็ไปตะเวนหาลูกน้องเยี่ยมทหารขาขาดขาอะไรต่างๆแต่ละที่แต่ละที่ล่าสุดก็ออกมาพูดบอกว่าการเปิดด่านมันเป็นเรื่องที่ยังไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้และปัจจุบันนี้นะเขมรเนี่ยยังมีระบุยวางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่เลยอย่าให้มีขาที่เจ็ดนะมีขาที่เจ็ดเมื่อไหร่ ก็จะเอาปืนใหญ่ตุลุยบุยไปเมื่อนั้นเลย something like that ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยยัง strong แข็งขันในเรื่องเกี่ยวกับการจะฟันกับทางฝั่งกัมพูชาอยู่เลยแต่ขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะคะไปประชุม จี บี ซี ที่บิ๊กเล็กนำทีมไปประชุมเนี่ยสรุปออกมาห้าข้ออุ้ย ดูเหมือนยอมง่ายยอมได้ยอมง่ายยอมได้ยอมอย่างง่าตกอกตกใจแต่ปรากฏว่าอีง่ายอีได้ของมันประมาณ หนึ่งถึงห้า มันก็ยังไม่ได้ปฏิบัติสักข้อเลยแล้วข้อล่าสุดเกี่ยวกับการเก็บระบุยมันก็ยังวางระบุยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนชาวตะเข็บชายแดนก็เลยบอกว่าเรายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนมาเลยเรายังไม่ได้บ้านหนองจานกลับคืนมาเลยเรายังไม่ได้แผ่นดินที่มันยึดไปเนี่ยกลับคืนมาเลยทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่เราจะเปิดไปหาพ่อมึงเหรอประชาชนพูดแบบนี้ ประชาชนพูดประชาชนพูดนะคะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนพูดว่าจะเปิดไปหาพ่อมึงเหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยดร.มัลลิกาไม่ได้เป็นคนพูดคำนี้นะคะแต่ประชาชนเขาพูดเสียงดังฟังชัดใส่หูดร.มัลลิกามาว่าจะเปิดไปหาพ่อมึงเหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยแจ้งให้ทราบนะคะขอเอาเสียงดังๆแทนประชาชนเลยค่ะ โอเคนะคะตามนั้นแหละนะคะดิฉันฟังเสียงประชาชนมาเขาพูดมาแบบนี้ดิฉันก็คือแค่ไม่แปลงสารแต่ว่าแค่ส่งสารเนี่ยให้ท่านนายกทราบแค่ส่งสารให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมทราบนะคะบอกให้ท่านทราบนะคะเขาพูดมาแบบนี้แหละเต็มเต็มสองรูหูดร.มัลลิกาเลยค่ะตามนั้นนะคะท่านถือว่าบอกแล้วนะโอเคจ้า อะไรนะ พูดพูดพูดอะไรนะเธอทำไมนะ ทำไมเธอเธอพูดว่าอะไร อะไรนะ อะไรนะ ด็อกเตอร์อะไร พูดจาไม่มี มารยาท การจะมีมารยาทหรือการจะไม่มีมารยาทไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาค่ะและขณะเดียวกันการเป็นด็อกเตอร์เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาจัดวาไรตี้ทอล์กโชว์บนเวทีการแสดงแบบนี้ไม่ได้ค่ะและไม่มีใครบอกว่าด็อกเตอร์ห้ามพูดจาหยาบค่ะแล้วก็ไม่มีใครบอกว่าการเป็นด็อกเตอร์ห้ามพูดกูพูดมึงไม่ได้ค่ะและขณะเดียวกันเนี่ยการที่พูดบอกว่าจะเปิดหาพ่อมึงเหรอเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เราสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจสื่อสารให้กับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนี้เข้าใจเพราะเป็นภาษาที่ประชาชนเขากรอกใส่หูดร.มัลลิกามาแบบนี้ฉันก็เลยสื่อสารไปตรงไปตรงมาไม่แปลงสารนะคะไม่แปลงสารดิฉันเป็นคนไม่ตอแหลค่ะทำไมต้องไม่ตอแหลไม่ตอแหลค่ะไม่แปลงสารค่ะสารเขาบอกมายังไงดิฉันก็เอาสารนั้นบอกไปตามนั้นเลยค่ะใส่เต็มรูหูไปเลยค่ะ ทำไมถึงไม่แบบประดับประดิษฐ์คำนึงหนึ่งดิฉันประดิษฐ์ไม่เป็นค่ะไม่ไม่ประดิษฐ์แล้วค่ะเคยประดิษฐ์คำแล้วประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วตอนสมัยเป็นผู้สื่อข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นพิธีกรรายการสวยมากนะคะตอนสมัยสาวๆสวยมากเคยประดิษฐ์แล้วค่ะประดิษฐ์แล้วมันเหนื่อยค่ะ เคยประดิษฐ์คำแล้วมันเหนื่อยค่ะเคยพยายามแอปแอปแล้วแอปแอแอปแอเคยพยายามแอปแอปแอปสวยแอปแอปเคยพยายามแอปแล้วค่ะแอปแล้วมันแอค่ะมันไม่โอเคค่ะมันไม่เป็นตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหนื่อยค่ะขี้เกียจประดิษฐ์ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ประดิษฐ์แล้วไม่แอปแอแล้วโอเคนะคะตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ เอาหัวแม่มือสไลด์แล้วก็ออกไปเลยโอเคนะคะตามนั้นนะคะ ฟังได้ไหมคะ คุณพี่คะ เอ่อเอ่อ ฟังได้ไหมคะคุณคุณพี่ฟังได้ไหมคะ คุณพี่พอจะฟังดร.มัลลิกาพอจะฟังได้ไหมคะใครภาษาที่ดร.มัลลิกาสื่อสารนี้ถ้าเกิดใครอยากใครพอจะฟังได้กดหนึ่งค่ะ ใครอยากฟังต่อให้กดหนึ่งใครพอจะฟังได้กดหนึ่งค่ะใครไม่อยากฟังแล้วให้กดศูนย์ค่ะ ใครฟังได้กดหนึ่งค่ะภาษาแบบนี้บุคลิกแบบนี้ใครฟังได้กดหนึ่งใครฟังไม่ได้กูฟังไม่ได้ไม่ชอบไม่มีมารยาทเป็นคนที่ไม่มีมารยาทพูดจาหยาบคายไม่ชอบเลยดูไม่มีบุคลิกไม่เหมาะสมไม่สมกับความเป็นด็อกเตอร์ที่จบจากการศึกษามหาวิทยาลัยชั้นสูงของประเทศโดยทุนการศึกษาของอธิการบดีอาทิตย์อุไรรัตน์มหาวิทยาลัยรังสิตทั้งการศึกษาปริญญาโทและทั้งการศึกษาปริญญาเอกและขณะเดียวกันการศึกษาปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงพ่อแม่ส่งเสียมาให้เรียนหนังสือแต่ปรากฏว่าพูดจาหยาบคายแบบนี้ฟังไม่ได้ใครฟังไม่ได้กดศูนย์มาค่ะแต่ถ้าเกิดใครฟังได้ให้กดหนึ่งมาค่ะ ใครฟังได้กดหนึ่งค่ะใครฟังไม่ได้กดศูนย์ค่ะดิฉันจะได้ประเมินค่ะจะได้ประเมินนะคะจะได้ประเมิน จะได้ประเมินนะคะ ประเมินเพื่อที่จะปรับปรุงตัวประเมินเพื่อที่จะปิดรายการหรือไม่ปิดรายการนะสิทำไมล่ะอุ้ยก็กูอยากจะพูดของกูแบบนี้มึงอยากฟังมึงก็ฟังถ้าเกิดมึงฟังไม่ได้มึงก็ออกของมึงไปส่วนกูจะพูดของกูตรงนี้เข้าใจยังแหมเนาะ ใครอยากจะพูดเรียบร้อย ก็ไปเปิด TikTok ของตัวเองแล้วก็นั่ง talk เองพูดเอง เออ จัดไปค่ะมีคนบอกว่าสินค้าอะไรบ้างนะคะที่นำเข้าจากเขมรไม่เคยทราบเลยค่ะประเทศญี่ปุ่น บริษัทยักษ์ใหญ่เลยแหละ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เคยประสานงานมากับแก๊งคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะตอนที่คุณหนูตุ้งติ้งยังใหญ่อยู่หลังจากนั้นก็ประสานงานมาอีกรอบนึงตอนที่คุณพี่ภูมิต่ำเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนคุณหนูตุ้งติ้งอ่ะเออแก๊งบริษัทญี่ปุ่นนั่นเนี่ยก็ประสานผ่านคุณภูมิต่ำมาฉันไม่อยากจะพูดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างนี้เนี่ยคุณภูมิต่ำเนี่ยของดิฉันเนี่ยเขารักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่เพราะว่าเสี่ยหนูเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อสภาก็เลยไปสั่งหน้าสั่งห้าสั่งแปดไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณนายกเสี่ยหนูเนี่ยก็เพก็ไปเหมือนกับแกก็ไปภูมิแกก็ไปเกรงใจภูมิต่ำเหมือนกันน่ะเข้าใจไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ย คุณพี่ณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือเอ้ยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาการตอนนี้นะ แกก็ไปฟังภูมิต่ำสรุปเลยนะที่แกอ้ำอ้างอึ้งอึ้งไม่กล้าพูดแล้วก็แกแอนอกสามศอก ของความเป็นพลเอกแกรับเสียเองเนี่ยจริงๆแล้วคนที่สั่งให้มีการ คนที่สั่งแกให้มีการแบบว่าเจรจากับเขมรไปเถอะเรื่องเกี่ยวกับการเปิดด่านบางช่องบางตอนเพื่อที่จะให้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ขนอะไรรถเขาอะอะไรนู่นอะไรนี่ที่มีการไปใช้แรงงานอยู่ที่เขมรเนี่ยขนอะไรของเขามาก่อนเพราะว่าสถานที่สถานทูตญี่ปุ่นเขาขอ คนที่ไปดิวเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น ก็คือภูมิต่ำนั่นแหละ แล้วพลเอกณัฐพลเนี่ยแกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแกแกไม่พูดออกมาเอง แกก็เลยรับเละเลยรับรถทัวร์เละเลย แกรับเละเลยแกรับรถทัวร์เละเลยแต่จริงๆคนที่สั่งแกคือภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นก็สมควรแก่เหตุแล้วที่แกจะโดนรถทัวร์ลงเละเลยเพราะอะไรก็แกดันไปเกรงใจรักษาการนายกรัฐมนตรีที่กำลังหมดอำนาจทำไมล่ะก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่งก็ดันสั่งอยู่นั่นน่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไม่มีอำนาจที่จะสั่งเราก็ไปฟังอำนาจสั่งการของเขาอยู่นั่นน่ะ ฮะท่านพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็ก ท่านพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กดร.มัลลิกาขอบอกขอรีวิวพลเอกอะไรนั่งฟังอยู่ก็ตามแต่ไปบอกบิ๊กเล็กด้วยนะดร.มัลลิกาขอกล่าวก็ท่านจะไปเกรงใจเขาห้าพระแสงของหอกอะไรล่ะคะเขาหมดอำนาจวาสนาไปแล้วลูกพี่เขาก็ติดคุกอยู่แล้วเราจะไปฟังคำสั่งเขาหาพระแสงขอหอกอะไรล่ะคะคุณพี่ นะคะเราเนี่ยเป็นหัวราชสีห์ไม่ใช่หัวหมาเอ้ยไม่ใช่เราเป็นอะไรนะสักอย่างหนึ่งอะเออเราเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกำลังจะเป็นว่าการแล้วประสบการณ์เนี่ยเราเป็นรัฐมนตรีช่วยมาตอนนี้เราจะเป็นว่าการเต็มสูบแล้วเราจะไปฟังใครอีกล่ะเราจะไปนั่งฟังใครสั่งอีกล่ะเออ นั่นล่ะนะคะนั่นแหละค่ะตามนั่นล่ะ อะไรนะหัวหมานำราชสีห์กูยังงงเลยว่าแกไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนวะคือมันหมดรูปเลยอะแกไปพูดได้ยังไงว่าหัวหมานำราชสีห์ผมมาเป็นหมานำราชสีห์คือกูงงมากเลยอะคำพูดแบบนี้ไม่ควรพูดไม่ควรจะออกจากปากของพลเอกนะคะท่านจริงๆแล้วท่านต้องปรับปรุงในเรื่องกองทักษะการสื่อสารสักนิดนึงขอโทษนะคะที่แบบอุตส่าห์เป็นจระเข้เขาเรียกนะสอนสอนขอขอโทษนะคะขอโทษที่ขอโทษที่อุตส่าห์ไปไปแซวไปแซะแล้วก็ไปสอนจระเข้ว่ายน้ำนะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่านะคะท่านทักษะการสื่อสารของท่านเนี่ยมันเป็นปมปมปัญหามากๆเลยทักษะการสื่อสารกับประชาชนของท่านมันเป็นปมปัญหามากๆหนักมาก เออนั่นสิประชาชนเขาบอกว่าท่านเป็นพลเอกนะคะและขณะเดียวกันท่านก็เป็นพลเอกมาตั้งหลายปีแล้วก็ตอนนี้ท่านเกษียณราชการไปก็กลับมาเป็นพลเอกซึ่งเป็นรัฐมนตรีอีกทีนึงเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะเคยรบหรือไม่เคยรบแต่ที่แน่ๆท่านก็นะคะอยู่หน้าห้องนะคะของบรรดาพวกพลเอกต่างๆมาท่านเป็นเด็กหน้าห้องใช่ไหมล่ะทีนี้ขณะเดียวกันท่านก็ได้ดิบได้ดิบได้ดีเป็นที่ไว้วางใจทีนี้เนี่ยบรรดาพวกทหารนักรบเขาเนี่ยไม่ค่อยขุ่นเคืองใจเขาขุ่นเคืองใจอ่ะท่านเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำไมไม่ไปปรึกษาเขามั่งอ่ะเออนึกออกใช่ไหมคะแล้วทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ไปถามเขามั่งสิ ทัพบกทัพเรืออากาศท่านก็ถามน้องๆเขามั่งสิท่านจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีที่ไปฟังฝ่ายการเมืองเยอะแยะมากมายไม่งั้นท่านจะมาเป็นรัฐมนตรีทำไมทำไมล่ะเขาก็เห็นท่านเป็นพลเอกเขาก็เลยให้ท่านเนี่ยมานั่งขัดตาทัพอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็จะต้องเป็นว่าการแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูสี่ดูแปดนิดนึงสิเออนึกออกใช่ไหมคะท่านโอเคนะคะท่านตามนั้นนะคะดิฉันก็ด้วยความปรารถนาดีนี่ถ้าเกิดไม่เกรงใจพี่ปองอัญชลีนี่กูล่อเยอะมากกว่านี้อีก เขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละอันนี้ก็โอ้ยบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละ สระเอ็กไม่ใช่สระเอะโอ้ยเนาะ แม้ไม่เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่มั่งเลยพวกเธอเนี่ย เวลาจะคอมเมนต์อะไรเกรงใจพลเอกเขามั่งสิคะเขาชื่อบิ๊กเล็กไม่ใช่บิ๊กเละมันสระเอ็กไม่ใช่สระเอะแน่เอ้ย แหมเนาะ แกหัดเกรงอกเกรงใจพลเอกเขามั่งสิพลเอกพลโทนะสระโอโมโอพลเอกพลโทสระโอโอโอ หัดเกรงใจมั่งเซ บิ๊กเล็กบิ๊กเล็กไม่เลอะบิ๊กเล็กไม่เหลือแล้วทำไมเขาไม่เหลือเละหมดแล้วค่ะพี่ กอบกู้ทันไหม ตอนนี้กอบกู้ทันไหมเนี่ย โอ้ย กอบกู้ทันไหมคะ เออ มีคนบอกว่า รัฐบาลอนุทินไม่เอาบิ๊กเล็กค่ะเอาไม่เอาเลยล่ะเขาตั้งตั้งแต่คนแรกเลย อนุทินตั้งอนุทินอนุทินลากมาตั้งตั้งแต่คนแรกเลยคนนี้เป็นรัฐมนตรีโควต้าของนายกอนุทินเลยมึงคนนี้คนแรกเลย เออไม่เอาเลยล่ะล่าสุดอนุทินยังแก้ตัวแทนด้วยเออเอากับเอาเอาสิเอาสิเส้นใหญ่ขนาดไหนมึง เออขณะเดียวกันรัฐมนตรีดีมทีมเศรษฐกิจยังไม่มาเลยบิ๊กเล็กไปไหว้คนแรกเลยคนนี้คนแรกเลยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเออ <laughs> จริงๆแกเป็นคนน่ารักคนนึงแหละ น่ารักยังไงดรมัลลิกาแกแบบเอออะไรนะอ่าผมก็คิดเธอคิดว่าอ่าผมก็ยังไงนะเออผมก็คิดว่านะเออโน่นนี่นั่นเออยังไงนะเออผมก็คิดว่าคือกูไม่เข้าใจว่าเวลาแกให้สัมภาษณ์อ่ะ คือแบบ ไมค์มันอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้นักข่าวบางทีก็ถามข้างหูบางทีก็ถามข้างหูซ้ายบางทีก็แล้วแกก็ต้องหันหน้าหันหน้าคือเวลาเขาถามอะไรมาท่านท่านไม่ต้องหันหน้าไปดูก็ได้ท่านเนี่ย เนี่ยเอียงเอียงแค่สี่สิบห้าองศาทีวีโทรทัศน์พัดลมมันอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคนถามมันอยู่ข้างหลังอ่ะท่านไม่ต้องหันไปหันมาก็ได้มันเสียบุคลิกมันเสียบุคลิกไง อ่าพอพอพอมีคนถามตะโกนมาท่านครับจะมีการเปิดด่านอ๋อไอ้เรื่องการเปิดด่านนั้นคือผมก็อย่างนี้นะท่านคะเอออ๋อไอ้เรื่องนั้นก็คืออย่างนี้นะท่านคะเอออ๋ออ๋ออะไรกันคือแบบคือแกแบบพยายาม หันปรับหน้าเข้าไปทิศที่นักข่าวตะโกนถามอ่ะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นวิธีการเป็นรัฐมนตรีนะคะท่านดิฉันขออนุญาตนิดนึงในฐานะที่ดิฉันเนี่ยมีประสบการณ์ผ่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้วนะคะดิฉันเนี่ยนะคะจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะคะเวลาเขาแถลงข่าวต่อหน้าธารกำนันสื่อมวลชนนะคะเอ่อเขาจะไม่มีการเขาจะตะเบะแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะไม่หันตามเสียงแต่เขาจะเอาหน้าอยู่ตรงๆกับสื่อจากนั้นปุ๊บใครถามข้างหูซ้ายใครถามข้างหูขวาเขาก็จะเอาหน้านิ่งๆไว้แล้วก็พูดพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์อะไรนะ ว่าไงนะถามว่าวาสนาเล็กวาสนาถามอะไรนะเล็กวาสนาเล็กวาสนาตะโกนตรงนี้ท่านคะตกลงเนี่ยจะมีการปรับครมแล้วอะไรต่างๆอะไรนะเรื่องปรับครมเออก็ต้องดูกันนะนะนั่นน่ะเออมันก็ต้องดูกันนิดนึงถ้าเกิดไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะเออเพราะว่าก็ต้องดูให้ก่อนนะจัดคนให้ถูกกับงานนะนะตอนนี้มันก็ผ่านไปพอพอสมควรแล้วท่านคะท่านคะไอ้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ คนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงอ๋อไอ้เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ต้องมีการกระตุ้นนะนะนะตามใจนั้นน่ะนะประชาชนนะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะก็ถูกใจไหมล่ะเออถูกใจใช่ไหมล่ะเออนั่นล่ะถ้าถูกใจก็ต้องปรบมือนะชื่นชมบ้างสิรัฐบาลทำดีก็ชื่นชมชื่นชมบ้างนะชื่นชมบ้างสื่อมวลชนเขียนอะไรดีๆมั่งเขียนดีๆมั่งเออนะอ่ะเขาจะพูดอย่างนี้บุคลิกภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีคือไม่ต้องหันตามเสียงไม่ต้องหันไปหันมาหันไปหันมาเออเพราะฉะนั้นการเป็นรัฐมนตรีการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้องหันตามเสียงท่านพูดไปข้างหน้าเลยอ๋ออย่างนั้นอ๋ออย่างนี้อ๋อเนี่ยหันแค่นี้พอหันแค่นี้คอเนี่ยอย่าหันตามเสียงอ่ะหันไปหันมาโอ้ยหันไปหันมาเดี๋ยวคอเคล็ด โอเคนะคะตามนั้นแหละ นักข่าวมันเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยืนเบียดกันมันก็เลยไปยืนข้างหลังง่อนมั่งยืนข้างหลังศอกมั่งยืนข้างหลังหูมั่ง คือมันเบียดกันไงถ้าเกิดไอ้คนถามบางทีมันก็ไม่ได้ยืนข้างหน้าไอ้คนที่ยืนข้างหน้าเป็นช่างภาพไอ้ช่างภาพไม่ได้ถามนักข่าวก็เลยอยู่ข้างหลังเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหันตามเสียงเนี่ยโอ้ยเราจะเสียบุคลิกโอเคนะคะ อันนี้เป็นหลักสูตร Image Maker อย่างดร.มัลลิกาหลักสูตรในการสอนทักษะการนำเสนอข้อมูลข่าวสารระดับผู้นำหลักสูตรเบื้องต้นนะคะ อ่าดิฉันได้บอกทุกคนแล้วนะคะตามนั้นนะคะท่านรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีทั้งหลายตามนั้นละค่ะ